วิธีลงทะเบียนซิม True ด้วยตัวเอง อันดับแรกให้นำซิมใส่มือถือก่อน และเข้าไปที่แอป True ได้เลยค่ะ จะเจอหน้านี้ให้กดจุด สาม จุดที่อยู่มุมบนขวาสุดได้เลย หลังจากนั้นจะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ เลื่อนลงมาด้านล่าง เลือกลงทะเบียนซิม True เติมเงิน ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสแกนบาร์โค้ดด้านหลังซองซิมนะคะ หยิบซองซิมขึ้นมาและสแกนได้เลย ถ้าสแกนไม่ได้สามารถกรอกเป็นตัวเลขแทนได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้ทำตามที่ระบบแจ้งได้เลยค่ะ แล้วก็กดเริ่มเปิดใช้งานซิม ถ้าหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้กด refresh ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้เปิดใช้งาน และเลือกประเภทบัตรที่จะนำมาลงทะเบียนได้เลย ถ้าเป็นพี่ๆต่างชาติก็เลือกเป็นพาสปอร์ตหรือว่าบัตรต่างด้าวได้เลยนะคะ ถ้ากรอกเสร็จแล้วจะขึ้นเบอร์ซิมเทพของเราแบบนี้ค่ะ ต่อไปกดเปิดใช้งานเบอร์นี้ได้เลยค่ะ ระบบจะให้เราสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนก็กดเปิดกล้องและสแกนใบหน้าได้เลย ถ้าหน้าจอขึ้นแบบนี้แสดงว่าสแกนใบหน้าผ่านเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปเตรียมบัตรประชาชนและพาสปอร์ตที่จะลงทะเบียนไว้ได้เลย หลังจากนั้นให้กดเปิดกล้องนำบัตรประชาชนไปวางในกรอบที่กำหนดไว้ แล้วกดถ่ายภาพได้เลยค่ะ หลังจากนั้นระบบจะขึ้นว่ากำลังตรวจสอบ ถ้าเรียบร้อยแล้วจะขึ้นหน้านี้นะคะ ในส่วนนี้เราก็ตรวจสอบข้อมูลของเราได้เลยค่ะ ว่าถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องแล้วกดถัดไปได้เลย ถ้ามาถึงหน้านี้คือเราลงทะเบียนซิมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกดเช็คแพ็กเกจกันค่ะ ให้กดดอกจัน เก้าศูนย์ศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก จะมีข้อความแจ้งแพ็กเกจเข้ามาค่ะ ถ้าได้รับข้อความแบบนี้ แสดงว่าโปรโมชั่นเข้าแล้วเรียบร้อย พี่ๆสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ยาวๆทั้งปีไม่ต้องเติมเงินเพิ่มเติมแล้วนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถกด save คลิปนี้ไว้ดูได้เลย หากติดขัดขั้นตอนไหน สามารถคอมเมนต์หรือทักหาแอดมินของร้านเราได้เลยค่ะ โปรเรื่องเน็ตต้อง pronetfarm